นั่นใครน่ะ
จอมทัพหริปุณโญ จัดการกลุ่มอาชญากรได้ด้วยตัวคนเดียว รอดจากการติดอยู่หลังแนวรบศัตรูมาสามเดือน ช่วยเหลือประชากรไว้ได้ห้าสิบคน จากการลอบปิดล้อมลับ
นึกว่าเขาเป็นตำนานซะอีก
ก็ใช่ไง
เจ้าหนู นายทำให้ประเทศกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยด้วยตัวเอง แม้ว่าประชากรส่วนใหญ่จะไม่รู้ถึงสิ่งที่นายทำ
ผมรับใช้ชาติมาหลายปี ถึงเวลาสำหรับภารกิจต่อไป คือทำความสะอาดบ้านตัวเอง
ฉันจะให้ลูกชายฉันเซ็นรับโอนทุกอย่าง ใช่แล้วเขาไปไม่ถึงงานศพด้วยซ้ำ <laughs> เขาก็เป็นแค่ไอตัวผลาญเงินพ่อแม่ การันตีได้เลยว่าเขาเป็นพวกเสพยาแน่แน่อ๋อใช่ฉันช่วยเขาด้วยซ้ำที่เอาเงินเขาไปไม่งั้นก็คงใช้จนหมดตัวกับโคเคนไม่ก็พวกเปลื้องผ้าแน่ <laughs> เออ นายเป็นใครวะและนายมาทำอะไรที่นี่
ผมจอมทัพ คุณนั่งเก้าอี้พ่อผมอยู่
จอมทัพต้อนรับกลับบ้าน ฉันทำงานกับบอร์ดบริหารเพื่อทำข้อตกลงที่สุดยอดมาให้บริษัท แค่เพียงเซ็นตรงนี้และสิ่งเดียวที่นายจะกังวลก็คือ นายจะใช้เงินของนายยังไง <laughs> เซ็นซะสิเจ้าโง่เพื่อยกสมบัติของนายให้ฉันไง
อ่า เป็นข้อตกลงที่ดีแน่นะ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว เขายังจะรออะไรอยู่เขาไม่มีทางรู้ได้หรอก โอ้ ว้าว
มันห่วยแตก เราเรียกมันว่าอะไรนะเจษฎา
เรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนและฉ้อฉล
คุณเจษฎา
นายถูกไล่ออก
ไสหัวออกไปจากบ้านฉันซะ
นี่มันอะไรกันทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ
เสียใจด้วยเรื่องพ่อคุณ
นี่บริษัทฉันและจะเริ่มด้วยการยกระดับพัฒนา เริ่มจากเรือนจำใต้ธรณี
พัฒนาเรือนจำใต้ธรณี คุณเกลียดมันนี่
ใช่แล้ว ฉันเกลียดที่เรือนจำที่ฉันเป็นเจ้าของมันห่วยที่สุด นักโทษอยู่ในคุกนานกว่าที่ควร การทำทัณฑ์บนถูกปฏิเสธในทุกทาง อัตราการตายก็พุ่งปรี๊ด นี่มันคือความรับผิดชอบของฉันแล้ว ฉันต้องหาให้เจอว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วคุณจะทำยังไง ไม่ ไม่นะ การที่คุณจะปลอมตัวเป็นนักโทษนะมันเสี่ยงเกินไป
เย็นไว้ฉันมีผู้ดูแลความปลอดภัยอยู่ด้วย หัวหน้าผู้คุมรู้เรื่องฉันแล้วเขาจะคอยสนับสนุนฉันพ่อฉันเชื่อใจเขา อีกอย่างฉันคือคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ที่มีรหัสลัดเข้าถึงล็อกของทั่วทั้งตึกนี้ ที่สำคัญที่สุดก็คือฉันมีนายอยู่ข้างนอกถ้าฉันเจอปัญหาอะไร
ผมก็ยังไม่ชอบอยู่ดี
งั้นก็แย่หน่อย เพราะเขามารับแล้ว
จอมทัพ นายถูกจับกุมข้อหาฆาตกรรม
เดี๋ยวนะ ฆาตกรรมเหรอ
ต้องมีประสบการณ์ให้คนยอมรับหน่อยสิ
มาแล้วนักโทษ เมื่อเช้า
เช็ดน้ำลายหน่อยไอ้หนู อ่า อ่า อ่านั่งก่อนนั่งก่อน ฉันจะบอกอะไรให้ เมื่อสามสิบปีที่แล้ว ฉันไม่มีโอกาสได้อะไรแบบนั้นเลย <laughs> หมายนะ
จอมทัพ
นายจอมทัพ ฉันจะแนะนำนายนะ จงเรียนรู้ที่จะล่องหน
ทำไมเหรอ
พวกเขาจะซ้อมนายจนอ่วมไง
นักโทษคนอื่นก็ดูไม่เลวร้ายตรงไหนนี่
ฉันไม่ได้หมายถึงนักโทษ คนพวกนี้นะ
โอ้โอ้โอ้ อะไรวะเนี่ย
เอาผมขอโทษ งอ งอ ขอร้องละ ขอร้องละอย่าฆ่าผมเลย งอ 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 งอ
ไปที่ห้องพยาบาล บอกสะดุดล้ม
โอ้ย
ว่าไงไหม
ครับท่าน
อย่ามาท่านกับฉันนะ ได้ยินว่านายกรอกใบร้องเรียนเกี่ยวกับการผ่าตัดของนายเหรอ
ผม
ฉันว่าเจอคนที่ทุจริตแล้วล่ะ
ผมไม่ได้ทำนะ
ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำหุบปาก
ผม
นายได้ผ่าตัดแล้วนี่ฉันกรอกเอกสารด้วยตัวเองเลยแถมได้เงินมหาศาลจากมันด้วย
เขาปลอมแปลงบันทึกการรักษาและเก็บเงินไว้เองสินะ
ผมผมจำเป็นต้องผ่าตัดจริงๆผม
นายต้องการผ่าตัดจริงๆเหรอ อ๋อเหรอฉันซ่อมช่วงท้องนายให้ได้ตอนนี้เลยลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็วเข้า
ฉันยังไม่อยากเปิดเผยตัวตนไวขนาดนั้น แต่จะยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ได้
ขอโทษครับ
ขอโทษยังไม่พอหรอก ฮะ
เขาแก่แล้ว ปล่อยเขาไปเถอะ
นายได้ตายแน่ๆ
ฉันไม่คิดแบบนั้นหรอก
ด้วยใจกล้าหน้าโง่นี่สิวะ ออกไปให้หมด ฉันไม่เคยเห็นหน้านาย <laughs> นายเป็นใครวะ
ฉันคือคนที่จะทำลายชีวิตนายไงล่ะ ฉันคือคนที่จะทำลายชีวิตนายไงล่ะ
โห <laughs> อ้อเหรอ ดูซิว่าจะเก่งแค่ไหน
ถ้าฉันทำร้ายเขาไม่ว่าทางไหนมันจะทำให้เขามีข้ออ้างในการยิง ไม่หรอก ฉันจะไม่ต่อยผู้คุม
ฉลาดใช้ได้ ออกไปจากที่นี่ซะ
แค่นั้นเองแหละ
แค่นั้นแหละ
อย่าสู้กลับ อย่าสู้กลับ
นายเป็นเด็กใหม่ จะบอกให้ว่าเขาอยู่กันยังไง ที่นี่ไม่ใช่รถไฟใต้ดินถ้านายเห็นอะไรต้องเงียบปากต้องรู้กฎระเบียบ ข้อหนึ่ง ฉันกระทืบนายได้ตลอดเวลาที่ฉันต้องการ ข้อสอง ที่นี่ ฉันคือพระเจ้า ข้อสาม นายมันก็แค่ไอ้หนู นักโทษไอ้สารเลว ฮึม
มันจบแล้ว อยู่เฉยๆแค่เงียบปากแค่ต้องที่นายพูดมาไม่จริงเลยไอ้เลว
เมื่อกี้ว่าไงนะ
หนึ่ง นายไม่อาจซ้อมฉันตามอำเภอใจได้ถ้านายแตะฉันอีกฉันจะทำร้ายนายอย่างหนัก
นายได้ตายแน่
สอง ที่นี่นายไม่ใช่พระเจ้าเป็นแค่ไอ้หนูแสนเศร้าที่กำลังจะตกงานและสาม ฉันไม่ใช่ไอ้หนูนักโทษเว้ย
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
ไง
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัว
ทิ้งอาวุธซะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
นักโทษคนนี้เสียสติไปแล้วเขาจู่โจมเราโดยเรายังไม่ทันทำอะไรเลย
นายพูดบ้าอะไรอยู่วะ
นายเอื้อมมือมาแตะปืนของผู้คุม
เขาโกหกนะ
น่าเสียดาย เราคงต้องใช้กำลังขั้นรุนแรงแล้วล่ะ มีอะไรจะพูดก่อนตายไหม มีอะไรจะพูดก่อนตายไหม
เอาเลยยิงเลย
อะไรนะ
มีเรื่องที่นายควรจะรู้ไว้ ฉันไม่ใช่นักโทษ และถ้ากระสุนนั่นพรากชีวิตฉันชีวิตนายก็จะเลวร้ายยิ่งกว่าที่นายคิด
นายเล่นลูกไม้อะไรอยู่วะ
ฉันมาที่นี่เพื่อกวาดล้างเรื่องโสมม มีอะไรจะพูดก่อนตายไหม
<laughs> เห็นไหม ฉันบอกแล้วไอ้นี่มันบ้า ดูนายสิ ถ้าเป็นตัวเองไม่เหมือนใครเป็นคนพิเศษ เราจะนักโทษชอบเพ้อเจ้อมามากพอแล้ว ผู้คุมโอ้ฮะ
ห้ามใครขยับจนกว่าบัญชาจะมา
บัญชาเหรอเขารู้ชื่อหัวหน้าผู้คุมได้ยังไง
ใครสนล่ะเขาจ่อปืนเล็งฉันอยู่นะ
นายควรสนนะเพราะนายจะต้องใช้ทั้งชีวิตในนี้เตือนฉันหน่อยสิว่านักโทษปฏิบัติยังไงกับผู้คุมที่ถูกขังอยู่ด้วยกัน
คุณ
ฉันไม่ยิงนายหรอก เราจะรอจนกว่าบัญชาจะมา
เลิกพูดถึงบัญชาเถอะ ทุกคนหันหลัง เดี๋ยวนี้
นายจะยิงนักโทษ ที่มือเปล่าอย่างฉันอย่างเลือดเย็นเลย
ไม่หรอก เขามีอาวุธ เขากำลังจะยิงฉันไม่มีทางเลือกนอกจาก
เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นที่นี่วะ
โอ้เวรแล้ว
ฉันถามว่าเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นที่นี่
นักโทษคนนี้โจมตีผู้คุม
ดีใจที่เจอนะบัญชา ฉันเจอตัวปัญหาแล้ว
นายรู้แล้วเหรอ
ทำไมมีสัญญาณเตือนในห้องทำงานฉัน
พัสดีวันลบ ไม่ต้องห่วงเราคุมสถานการณ์ได้แล้ว
มีคนทะเลาะกันเหรอ นี่ใคร
วันลบฉันจะอธิบายในห้องทำงานของนายแต่ตอนนี้ฉันต้องการให้จับกุมหมอนี่ เขาเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงอย่างร้ายแรงและฉันมีหลักฐาน บัญชายืนยันให้ฉันได้
บัญชา
วันลบ ผมไม่รู้เลยว่าไอ้เพอเจอร์เนี่ยมันพูดเรื่องอะไรอยู่